สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาดูขั้นตอนวิธีการนะครับในการปรับปรุงพื้นที่บริเวณข้างบ้านนะครับจากพื้นที่รกๆเนี่ยให้เป็นพื้นที่สำหรับสวนหิน และก็มีน้ำพุเนี่ยอยู่ตรงกลางคลิปนี้ก็จะพามาแนะนำขั้นตอนนะครับงบประมาณรวมถึงปัญหาที่จะเจอในหน้างานนะครับลักษณะแบบนี้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูขั้นตอนกันเลยครับโดยขั้นตอนเริ่มต้นเลยนะครับก็ให้เราเคลียร์พื้นที่รวมถึงการปรับพื้นดินของเรานะครับให้มีความเรียบเสมอกันตามที่เราต้องการใช้งานเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะใช้เป็นตัวผ้าคลุมดิน ที่เป็นลักษณะผ้าสีดำตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยป้องกันในเรื่องของ ไม่ให้พวกนะครับวัชพืชรวมถึง เม็ดหินต่างๆที่เรามีการโรยไปบนหน้านะครับ ไม่จมลงไปในพื้นดินด้วยนะอันนี้เป็นประโยชน์ของตัวผ้าคลุมดินตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะไปหาซื้อตัวน้ำพุนะครับที่จะมาตั้งบริเวณตรงกลางนะครับผมก็ไปได้น้ำพุจากร้านที่เขาขายในงบที่ประหยัดนะเพราะว่าตัวนี้มันมีตำหนิซึ่งมีรอยร้าวนะครับแต่รอยร้าวเนี่ยผมพิจารณาแล้วนะครับว่ามันไม่กระทบต่อการใช้งานนะครับ ทางร้านเขาก็เลยไม่ได้ขายราคาเต็มนะผมได้มาอยู่ที่ 2,000 ซึ่งปกติเนี่ยราคาเต็มของเขาจะขายเกิน 5,000 นะครับเท่าที่สอบถามมา ผมก็เลยได้ตัวนี้มาในราคาที่ไม่แพงนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำพุมาแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำถัดมานั่นก็คือการเดินระบบไฟสำหรับตัวน้ำพุนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับ ต้องบอกว่างานนี้มีการเดินสายไฟใต้ดินด้วยนะครับดังนั้นอยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสิ่งที่ผมทำเริ่มต้นก็คือหาแหล่งจ่ายไฟก่อนก็คือเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดที่ผมพอจะหาได้ครับ ผมก็ทำการปิดพวกตัวเบรกเกอร์ก่อนนะเพื่อที่จะทำการจัมป์ไฟนะครับเมื่อไม่มีไฟแล้วนะครับเราก็จะแกะ ตัวสวิตช์ไฟตรงนี้ออกมาเขาจะมีจุดที่ทำให้เราสามารถจัมป์ไฟออกไปได้จากนั้นเราก็เจาะผนังนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับบริเวณด้านหลังเราก็เอาสายไฟสายลายสายกาวสายนิวตรอนเนี่ยเข้ามาเลยครับเพื่อทำการจัมป์ไฟกับตัวปลั๊กไฟอันเดิมของเรา ทั้ง3เส้นนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังเนี่ยผมก็จะมีการติดตั้งตัวบล็อกไฟกันน้ำนะครับตรงนี้เป็นกล่องพักสายไอ้รูตรงนี้เราก็มีการยิงซิลิโคนนะครับเพื่อป้องกันมดอะไรต่างๆไม่ให้เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวบล็อก พักสายตัวนี้นะครับส่วนด้านบนนี้ผมจะมีการเชื่อมต่อในส่วนของสวิตช์ไฟเข้าไปด้วยเพื่อใช้ควบคุมการเปิดปิดตัวน้ำพุนะครับ ของปั๊มเรานั่นเองนะครับตรงนี้เราก็จะต่อท่อขึ้นไป จากนั้นเราจะเดินสายลายขึ้นไปนะครับเป็นสายลายเมนนะครับที่จะเข้าไป เข้ากับตัวสวิตช์แล้วก็จะมีสายลายอีกเส้นหนึ่งเดินลงมานะครับเพื่อใช้ต่อไปที่ตัวน้ำพุของเราด้านบนก็จะมีแค่2เส้นนะครับมีสายลายเมนกับสายลายที่จะเดินไปน้ำพุนะครับก็ต่อเข้าไปกับตัวสวิตช์เลยซึ่งสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมการเปิดปิดนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีสายที่กล่องพักสายเนี่ยทั้งหมด3เส้นก็มีสายลายสายนิวตรอนแล้วก็สายกาวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตัวน้ำพุของเราอีกทีในขั้นตอนถัดมาเนี่ยผมก็จะเริ่มทำการดัดท่อนะครับเพื่อที่จะใช้ต่อท่อไปที่ตัวบริเวณน้ำพุ ของผมนะครับโดยวิธีการเนี่ยผมจะเน้นใช้วิธีการดัดท่อเป็นหลักนะครับแต่จุดไหนที่มันไม่สามารถจะเดินได้จริงๆเนี่ยก็จะอาจจะมีการใช้เป็นข้อต่อบ้างบางส่วนนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเดินสายไฟเข้าไปในท่อแล้วก็จะมาทำการจ้ำไฟที่จุดพักสายตรงนี้นะครับสายลายกับสายลาย neutral กับ neutral แล้วก็สายกาวกับสายกาวนะครับจากนั้นนะผมก็จะไล่เดินท่อไปตามแนวที่ผมจะต่อไปในส่วนของตัวบริเวณน้ำตกของผมเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีการต้องหลบนะครับในส่วนของแนวเสาด้วยนะวิธีการตรงนี้ผมก็เลยต้องใช้เป็นข้อต่อ90องศาไล่ต่อเพื่อให้มันได้ตามแนวของเสาเอานะครับ ถัดมาเมื่อมาถึงในส่วนของจุดที่จะต้องฝังดินตรงนี้นะครับผมก็จะใช้วิธีการโดยการดัดเป็นหลักเลยนะครับดัดท่อเส้นเดียวเลยโดยที่จะไม่มีการใช้ข้อต่อใดๆเพราะจุดนี้จะเป็นจุดที่เราฝังดินไว้นะครับเพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้น้ำหรือว่าดินเนี่ยมันเข้าไปในท่อนะครับหลังจากที่ผมวางแนวท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็ทำการกลบฝังดินแนวท่อทั้งหมดเลยนะครับ และในส่วนของบริเวณปลายท่อที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินตรงนี้ผมก็จะใช้ซิลิโคนนะครับยิงอัดเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวน้ำหรือว่าดินเนี่ยเข้าไปที่บริเวณปลายท่อตรงนี้นะครับต้องบอกเป็นวิธีการที่ผมใช้นะครับท่านใดจะนำไปใช้งานก็ลองนำไปปรับประยุกต์ให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะทำนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเอาแผ่นหินทางเดินนะครับที่มีความสูงหรือว่าความหนาอยู่สักประมาณ5เซนนะครับเอามาเจาะรูแล้วก็จะเอาแผ่นหินตัวนี้ไปครอบหรือว่าสวมเข้าไปในตัวสายไฟที่โผล่ออกมาจากพื้นดินครับเพื่อเพิ่มความสูงให้กับตัวกล่องไฟที่เราจะใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ผมจะใช้เป็นกล่องไฟที่กันน้ำได้ด้วยนะครับในส่วนของรูต่างๆตรงนี้ผมก็จะมีการยิงซิลิโคนอัดเข้าไปเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปในท่อน้ำของเราได้นะครับจากนั้นเราก็ติดตั้งตัวกล่องไฟกันน้ำตัวนี้เข้าไปแล้วก็ติดตั้งตัวปลั๊กไฟเข้าไปนะครับตามตำแหน่งสายลายสายเอ็นแล้วก็สายกาวเลยนะครับเท่านี้เองเราก็สามารถติดตั้งตัว กล่องไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเราก็ตัวฐานของตัวน้ำพุเนี่ยมาครอบอีกตัวหนึ่งนะครับอีกทีนึงซึ่งตัวนี้มันก็ช่วยป้องกันในเรื่องของแดดของฝนเนี่ยไม่ให้เข้าไปโดนตัวกล่องไฟของเรานะครับกล่องปลั๊กไฟของเราได้นะครับในขั้นตอนของการติดตั้งตัวน้ำพุนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยคือการเซตระดับนะครับของตัวอ่างน้ำพุต่างๆหรือว่าส่วนประกอบของน้ำพุต่างๆนะครับส่วนการติดตั้งปั๊มก็ทำได้ไม่ยากนะเพราะตรงนี้เขาจะมีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้ครบอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มท่อน้ำต่างๆสายยางน้ำนะครับ เราก็พยายามที่จะต่อระบบเนี่ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็เซตระดับนะครับของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยให้ได้เพื่อให้น้ำที่มันออกมาเนี่ยมันได้ระดับแล้วก็มันจะลงไปพร้อมกันที่สวยงามนะครับส่วนท่อต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับนะครับในส่วนขององศารวมถึงความแรงของน้ำนะครับโดยการใช้คีมเนี่ยบีบปลายท่อที่อยู่บริเวณด้านข้างทั้ง4จุดได้นะครับ นี่ครับเราก็จะได้เป็นน้ำพุออกมาลักษณะแบบนี้แล้ว การใช้งานเราก็สามารถที่จะมาเปิดปิดนะครับตัวน้ำพุของเราได้นะครับที่บริเวณตรงนี้นะมันก็จะสะดวกนะครับไม่ต้องเดินอ้อมเข้าไปในตัวบ้านอะไรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้งานน้ำพุได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็จะทำการแต่งนะครับในส่วนของบริเวณสวนโดยรอบทั้งหมดของเรานะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผมก็จะไปหาซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว หุ่นตุ๊กตาตกแต่งรวมถึงหินหรือว่าจะเป็นต้นไม้ต่างๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราต้องการจะตกแต่งลักษณะแบบไหนนะครับอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองดูตัวอย่างต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปหาซื้ออุปกรณ์มาให้ครบตามที่เราต้องการใช้งานนะครับทีนี้เดี๋ยวลองมาดูเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียของผมนะที่ผมใช้ในการตกแต่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเผื่อจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้งานได้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับเราก็เอาต้นไม้ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยครับลองมาจัดเรียงตามพื้นที่ของเรานะครับว่าต้นไหนควรอยู่จุดไหนนะครับ ที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับ พอเราได้พื้นที่ที่เหมาะสมหรือว่าตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับต้นไหนที่เราพอจะลงดินได้เนี่ยตรงนี้เราก็ขุดหลุมนะครับเพื่อที่จะลงต้นไม้ไปเลยนะครับอย่างตัวอย่างต้นนี้ของผมเป็นต้นปงซึ่งตัวนี้ไม่ได้ซื้อมานะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับผมก็มาลงดินไปเลยนะครับส่วนต้นอื่นๆที่เราซื้อมาตกแต่งตรงนี้เราก็ทำการปลูกเข้าไปเลยนะครับบริเวณด้านข้างตามตำแหน่งที่เราได้ลองจัดเรียงดูนะครับบริเวณรอบของตัวน้ำพุตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นต้นหนวดปลาดุกนะครับ ตัวนี้นะ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะปลูกเข้าไปบริเวณโดยรอบนะครับของเขาเลย ถัดมานะครับผมก็ทำการ DIY นะครับเป็นก้อนหินลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาใช้งานเองนะครับเพราะจริงๆผมต้องการเป็นก้อนหิน สี่เหลี่ยมจริงๆนะครับที่ต้องการจะนำมาใช้แต่มันหาไม่ได้ในพื้นที่และอีกอย่างเนี่ยสอบถามทางเพจก็มีราคาหลายสิบบาทเลยนะครับผมก็เลยมาทำเองโดยการใช้เป็นตัวดินเผาที่เขาใช้ในการ วางพื้นอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันจะรับน้ำหนักในการเหยียบย่ำได้อยู่แล้วครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาตัดครึ่งนะครับแล้วก็เอามาทาสีนะซึ่งตัวนี้จริงๆก้อนหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณ6บาทนะครับแต่ผมเอามาตัดครึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะเหลือเป็นก้อนละประมาณ3บาทซึ่งวิธีการนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยประหยัดต้นทุนนะครับของตัว หินที่เราจะนำมาใช้ในการจัดเรียงสวนของเรานะครับเพราะว่าผมลองคำนวณแล้วถ้าเราไปซื้อแบบหินจริงมานะครับรวมค่าขนส่งต่างๆด้วยเนี่ย จะใช้ต้นทุนเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4 เท่าตัวนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นลักษณะแบบนี้มันจะตกต้นทุนก้อนหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ4บาทนะครับไม่เกิน5บาทนะต่อก้อนนะครับแล้วมันก็จะได้เป็นขนาดรูปทรงตามที่เราต้องการส่วนสีเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับโดยผมก็ใช้เป็นสีดำ ของเป็นสีน้ำมันนะครับตัวนี้สามารถที่จะทาเข้าไปได้เลยนะเราก็จะทาบริเวณทั้งหมด รอบด้านเลยนะที่มันจะโชว์ในส่วนของแผ่นหินของเรานะครับก็คือด้านบนแล้วก็บริเวณด้านข้างอีก4ด้านเราจะได้เป็นลักษณะหินออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้นะครับเข้าไปจัดเรียงนะครับเป็นลักษณะเป็นทรงกลมหรือว่าวงกลมโดยรอบของตัวน้ำพุของเราซึ่งตรงนี้ผมก็จะเรียงทั้งหมด3ชั้นนะครับ นี่ครับซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการเหยียบย่ำได้ด้วยนะตรงนี้มีความแข็งแรงเพียงพอนะครับ ในส่วนของช่องว่างนะครับระหว่างตัวก้อนหินที่เราจัดเรียงไปเนี่ยผมก็ใช้เป็นหิน สีน้ำตาลนะครับเป็นหินแม่น้ำใส่เข้าไปบริเวณช่องว่างทั้งหมดเลยนะครับส่วนของสีที่เราทาเนี่ยต้องบอกว่าสามารถที่จะทนแดดทนฝนได้นะครับ น้ำต่างๆที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ทำให้สีที่ติดอยู่กับตัวหินเนี่ยมันหลุดออกนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบใช้งานแล้วนะถ้าไม่มีการชนกระแทกแรงๆจนตัว พื้นผิวของตัว ดินเผาเนี่ยมันหลุดออกนะครับสีดำก็ยังจะติดอยู่แน่นๆนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัวหินนะครับในการจัดเรียงเข้าไป ก็จะใช้เป็น2สีหลักๆนะก็จะมีสีน้ำตาลนะครับกับตัวหินสีขาวนะก็จะมีทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับ เทเข้าไปให้เต็มพื้นที่เลยตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการ จัดสวนแบบง่ายๆนะครับก็จะเห็นว่าสามารถที่จะ จัดสวนออกมา ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับส่วนงบประมาณที่ผมใช้ไปสำหรับงานนี้นะครับผมจะขึ้น รูปไว้ให้ดูนะก็คือตามนี้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะซึ่งตอนต้นคลิปผมบอกว่าไม่เกิน 7,000 จริงๆเนี่ยพอมารวบรวมจริงๆแล้วมันก็เกินมานิดนึงนะครับก็รวมอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะที่มีการจัดเพิ่มเติมเข้าไปนะพวกต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะครับราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับผม ก็ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางละกันนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำนะครับส่วนปัญหาหนึ่งที่เราจะต้องเจอสำหรับการทำน้ำพุแบบนี้ก็คือน้ำที่มันกระเด็นออกมานะครับ แบบนี้เจอแน่นะครับเพราะว่า เวลาเราใช้งานเปิดน้ำพุเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำส่วนหนึ่งกระเด็นออก แต่เราก็สามารถที่จะเติมน้ำได้นะถ้าใครไม่ติดปัญหาเรื่องนี้ก็สามารถที่จะทำใช้งานได้ที่บ้านของเรานะครับผมเพราะตัวน้ำพุตรงนี้จริงๆผมก็ไม่ได้เปิดตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเปิดเป็นบางช่วงเวลานะครับที่เราจะเปิดแล้วมันก็สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ